สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่ปลูกมันสำปะหลังทุกท่านนะครับ เอ่อ มื้อนี้สิพาพามาชมมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์ ซี เอส ซี หกห้า นะครับนี่ครับ ลักษณะต้นครับ เป็นมันสำปะหลังพันธุ์ใหม่นะครับ มันที่เหมาะ เหมาะกับการ เหมาะกับสภาพดินทรายครับ ดินทราย ดินปนทรายปลูกได้ครับ ผลผลิตสูงแป้งสูงครับ ต้นโตเร็วคุมหญ้าเก่งครับ ตัวนี้ ครับ ต้นมีความแข็งแรงทนทานครับ ทนต่อสภาวะน้ำท่วมขังได้นานกว่าพันธุ์ปกติครับ ครับลำต้นครับ เกษตรศาสตร์ ซี เอส ซี หกห้า มันทางศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขต เฉลิมพระเกียรติจังหวัด สกลนครครับ ปรับปรุงพันธุ์ ปรับปรุงพันธุ์มันสำปะหลังโดยอาจารย์สกลฉายศรีครับ นักปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์มันสำปะหลังครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตลพบุรีครับ ครับ แตกแล้วครับนี่หัว ตอนนี้ยังไม่ได้ขุดนะครับ ล่อเอาต้นไว้ขยายพันธุ์ครับ นะครับ เกษตรศาสตร์ ซี เอส ซี หกห้า ครับ นะครับ ต้นก็สวยอยู่นะครับเนาะนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจพันธุ์ก็รออีกสักครู่ครับ ประมาณกลางๆปีหน้าสิมีคนออกมาทำขายอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ต้นพันธุ์ยังมีบ่ทันหลายนะครับ เนื่องจากเป็นพันธุ์ใหม่ครับ ฝากติดตามเกษตรศาสตร์ ซี เอส ซี ครับมันสำปะหลังสายพันธุ์เกษตรศาสตร์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆตอนขุดครับ ขอบคุณครับ